สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol ค่ะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งนะคะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์และการเงินให้กับชาวลัคนาราศีตุลตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กันยายนถึง 23 ตุลาคมค่ะ แม่หมอเน้นตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ทุกท่านสามารถเช็คว่าท่านเกิดในราศีใดตามโหราศาสตร์ตะวันตกได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนี้ค่ะ และถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน QR Code ได้เลยค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งก็คือ 5 ใบ ด้านบนนะคะจะมีผลตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 26 มีนาคมค่ะ ส่วนไพ่ด้านล่างคือไพ่ Clarify ของไพ่ด้านบนแต่ละใบเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่านั้นนะคะ เราจะมาเริ่มจากเรื่องการเงินกันก่อนนะคะ ไพ่2ใบนี้คือไพ่ประจำตัวชาวตุล2ใบนี้คือสิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นไพ่สรุปนะคะ สำหรับชาวการเงินของชาวตุลในประจำสัปดาห์นี้เนาะ คือตอนนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณน่าจะมีปัญหาทางด้านการเงิน หรือไม่ก็ความสัมพันธ์อยู่นะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณเหมือนแบบ ไม่มีหวังนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ บางคนเนี่ยมีปัญหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินอย่างเดียวนะคะ ก็คือดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวประจำตัว ของเรื่องของ การเงินกับความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันขึ้นแบบนี้แปลว่าคุณน่าจะมีปัญหาเรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะ ไม่เรื่องความรักก็เรื่องการเงินนี่แหละ สำหรับเรื่องการเงินก็คือคุณมีปัญหาว่า คุณเครียดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินมีปัญหาหนักมากเลยเนาะ แล้วก็ดูเหมือนว่ามันทำให้คุณแบบไม่มีพลัง ในการที่จะสู้กับปัญหาด้วยนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของความเครียดหนักมาก บางคนเป็นเรื่องแบบนอนไม่หลับในตอนกลางคืนด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพจิตด้วยนะคะ ช่วงนี้ บางคนก็จะเป็นลักษณะที่ป่วย แล้วก็เป็นลักษณะที่ไม่ค่อยจะมีแรงนะคะ ไม่ค่อยจะมีพละกำลัง ไพ่สรุปก็คือว่า สัปดาห์นี้เหมือนแบบบางคนเนี่ยมีแนวโน้ม ที่จะได้รับการผ่าตัดหรือว่า ผ่าตัดมาแล้วในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว แล้วสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะต้อง ยังป่วยอยู่ แต่ว่าจะดีขึ้นนะคะ จะดีขึ้น จากเรื่องของ สถานการณ์อาการเจ็บป่วยของคุณนะคะ แล้วก็อาการที่คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันหนักมากเนี่ย ก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ มันรวมถึงเรื่องของความเครียดที่มาจากเรื่องเงินนั่นแหละนะคะ ก็คือคุณเนี่ยจะยังมีความเครียดจากเรื่องเงินอยู่ว่าอย่างนั้น แล้วก็บางคนเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่ หุ้นส่วน partner หรือว่าใครก็ตามที่อยู่รอบคุณเนี่ยอาจจะ หักหลังคุณนะคะในกรณีที่1กรณีที่2ไม่เชิงว่าหักหลังคุณแต่ว่าทำให้คุณเนี่ยไปไหนไม่ได้นะคะโดนปักอยู่ตรงนั้นนะคะโดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวนะคะอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายนะคะที่คนในครอบครัวจะต้องผ่าตัดนะคะหรือว่า เป็นเรื่องที่เหมือนคนในครอบครัวเนี่ยจะต้อง เป็นภาระหนักนะคะให้คุณนั่นแหละนะแล้วคุณก็ยังรู้สึกว่ามันยังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะคุณยังไม่สามารถจะหลุดพ้นจากความเครียด ในการ ที่จะต้องเลี้ยงดูครอบครัว ภาระของครอบครัวนั่นเองนะคะ ไปไหนไม่ได้เลยเครียดหนักมากนะคะ ก็ระมัดระวังด้วยเนาะสำหรับคนที่จะต้องผ่าตัดเนาะแล้วก็เสียเงินนะคะ ทีนี้อย่างที่บอกไปว่ามันจะดีขึ้นนะคะทั้งเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องความเครียดที่เกิดขึ้นเรื่องงานที่เหนื่อยหนักก็จะเบาลงนะคะ สรุปว่าในเรื่องของการเงินนะสถานการณ์มันไม่ใช่ว่าแบบ มันจะมีเงินเข้ามานะแต่ว่าสถานการณ์รอบข้างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่เบาลงหรือว่าจะเป็นเรื่องของแบบ ร่างกายคุณที่แข็งแรงขึ้นน่ะมันก็จะทำให้คุณมีพละกำลังมากขึ้นซะมากกว่าแต่มันไม่ใช่ว่าแบบ คุณจะมีเงินก้อนเข้ามาอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่นะคะ ก็ ยังคงจะมีปัญหาต่อไปนะคะไพ่สรุปว่าอย่างนั้น ทีนี้สำหรับต่อไปก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะถ้าเกิดใครก็ตามที่ความรักดีอยู่แล้วนะคะไม่จำเป็นจะต้องฟังคลิปต่อจากนี้นะคะแม่หมอจะเน้นเฉพาะคนที่มีปัญหาเท่านั้นนะคะแล้วก็สำหรับใครก็ตามที่ ไม่ใช่ที่แม่หมอกำลังจะพูดไปเนี่ยไม่ใช่ความรู้สึกนึกคิดของชาวตุลที่มีต่อคนรักของคุณก็จะเป็นเรื่องราวสลับกันหมายความว่าเป็นความรู้สึกนึกคิดของคู่รักของชาวตุลที่มีต่อชาวตุลนั่นเองนะคะตอนนี้เหมือนชาวตุลเนี่ยคุณ สำหรับคนโสดก่อนเลยนะก็คือว่า คนโสดสัปดาห์นี้เนี่ยไม่ใช่สัปดาห์ที่ดีแล้วก็ไม่คาดว่าคุณไม่น่าจะเจอใครเข้ามาในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยนะคะก็โสดต่อไปนะคะทีนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเนาะก็คือว่าตอนนี้เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีหวังกับความสัมพันธ์นี้เลยนะคะถ้าคุณได้รับ ข้อความจากเขาคนนั้นของคุณเนี่ยก็จะเป็นข้อความที่มันแบบ เหือดแห้ง เป็นข่าวร้ายนะคะ แล้วก็ นั่นแหละก็เป็นได้รับข่าวร้ายเนาะแล้วก็ทำให้คุณแบบหมดกำลังใจนะแต่ว่า ในกรณีที่ใครที่แบบ กำลังรอข้อความอยู่เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะไม่ได้รับข้อความนั้นนะคะแล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหมดหวังแล้วในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทีนี้ปัญหาเนี่ยมันมีแน่นอนระหว่างคุณกับเขาเนาะแล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะปัญหานี้ไปได้ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่อง ทางจิตเวชของคุณด้วยก็คือคนที่มีอาการนอนไม่หลับนี่แหละนะคะที่คุณเครียดมากนอนไม่หลับในตอนกลางคืนเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ คุณสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะคะ เหมือนว่าไม่มีความหวัง ไม่ได้รับข้อความจากเขาถึงได้รับข้อความก็เป็นข่าวร้ายนะคะความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นลักษณะหยุดนิ่งอยู่แบบนี้นะคะแล้วคุณก็ไปไหนไม่ได้ด้วยนะคะรู้สึกแบบ move on ไม่ได้นะคะโดนปักอยู่ตรงเนี้ยนะคะไปไหนไม่ได้คุณยังคงปักใจนะคะยังคงรักมั่นถือมั่นกับคนรักของคุณอยู่นะคะ แล้วก็ บางคนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแบบเป็นลักษณะที่บอกว่ากรณีที่หนึ่งนะคือคุณรู้สึกแบบ คุณ หนักมากเลยอะคือคุณหนักมากในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคือเขาเป็นคนเดียวที่เป็นความหวังในชีวิตคุณนะแล้วพอเหมือนว่า ความสัมพันธ์นี้มันไม่มีหวังแล้วอะมันก็เลยทำให้คุณอะรู้สึกแบบ หนักจนแบบ เหมือนชีวิตจะเดินต่อไม่ไหวแล้วนะคะแต่ว่ากรณีที่สองอ่ะเป็นลักษณะที่ว่าบางคนเป็นลักษณะที่ถูกหักหลังเนาะ คุณเนี่ยคิดว่าเขาหักหลังคุณซึ่งมันก็เลยทำให้ คุณเนี่ย สามารถ รักษาครอบครัวชีวิตครอบครัวของคุณไว้ได้ซึ่งกรณีที่2เนี่ยเป็นลักษณะของคนที่มีรักนอกสมรสนะคะก็หมายความว่า ถ้าสมมติว่าคุณมีรักนอกสมรสอยู่ใช่ไหมแล้วก็เขาเองอ่ะเขาไปคบกับคนอื่นอ่ะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกคุณถูกหักหลังก็จริงแต่ว่าคุณยังสามารถรักษาครอบครัวของคุณไว้ได้ นั่นก็เลยทำให้คุณน่ะเหนื่อยน้อยลงนั่นเองไพ่สำหรับชุดนี้นะคะ แต่ว่าแม่หมอจะบอกว่ามันไม่จบง่ายๆนะสิเพราะว่าคุณเองเนี่ยไม่ยอมปล่อยไงแล้วก็เหมือนแบบปล่อยให้รู้สึกว่าตัวเองถูกปักอยู่ตรงนี้นะคะถูกหักหลังอยู่ตรงเนี้ยแล้วคุณก็ไม่ตัดใจคือไม่ใช่ว่าแบบคนที่มี รักนอกสมรสอะคือคุณจะแบบกลับมา อยู่กับครอบครัวเป็นสุขตลอดไปมันไม่ใช่เพราะว่ามันเหมือนว่าความรักมันแค่หยุดอยู่เฉยๆนะคะความสัมพันธ์ของคุณมันหยุดเฉยๆแต่ว่าความรักของคุณมันยังไม่ยอมไปไหนเนี่ยสิคะมันก็เลยเป็นปัญหาสำหรับชาวตุลนะคะ ส่วนใครก็ที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องรักนอกสมรสเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเขาคนนั้นนะก็คือจะทำให้คุณแบบเหนื่อยหนักขึ้นเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเขาคนนั้นไม่ได้อยู่ตรงนี้อีกแล้วคุณก็จะเหนื่อยหนักกว่าเดิมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่หมอจะขอเปิดไพ่สำรับหนึ่งให้ค่ะ ขอจักรวาลนะคะช่วยบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ ก็ระวังด้วยนะคะ เรื่องการผ่าตัดเนาะเพราะว่าเรื่องแบบเจ็บป่วยหนักอะ ชาวตุลเหมือนแบบตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วยังไม่ดีเลยนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้ก็ energy พลังงานก็ยังไม่ดีอยู่นะคะ ต้องดูแลรักษาตัวดีๆ ทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ สำหรับอันนี้แม่หมอให้2ใบนี้เป็นของคู่รักชาวตุล2ใบนี้เป็นของชาวตุลนะคะ คือชาวตุลอย่างที่บอกว่าคุณมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับมันชัดมากเลยเนาะ ทีเนี้ยก็เหมือนว่าคุณน่ะ พยายามจะต่อสู้นะคะ กับอาการนอนไม่หลับของคุณเนาะ คือพยายามจะต่อสู้กับความเครียดของคุณเองนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยก็ รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ก็คือมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ ส่วนคู่รักของคุณเนี่ยเป็นลักษณะที่กรณีที่1คือเขาเนี่ย ไม่ทำงานในความสัมพันธ์นี้แล้ว กรณีที่2ก็คือเขาพยายามในความรักความสัมพันธ์นี้มากเกินไปเนาะ แล้วก็เขาเนี่ยจะรู้สึกว่าเขาถูกเทนะคะ คือแล้วเขาก็ไม่ได้เจ้าชู้ด้วยนะ แต่ว่าเขาถูกเทนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนเนี่ยก็คือว่า คู่รักของชาวตุลน่ะรู้สึกว่าชาวตุลน่ะ ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องครอบครัวคุณนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้มีรักนอกสมรสก็จะเป็นลักษณะที่ ชาวตุลอาจจะแบบปกป้องคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณลูกนะคะ ก็คือครอบครัวของคุณเนาะหรือว่าคนที่แบบ ไม่ได้มี ภาระใดๆก็คือ คุณพยายามอยู่นะที่จะปกป้องคนที่คุณรักนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่มีรักนอกสมรสเนี่ยก็ตอนนี้ชาวตุลก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ปกป้อง ให้ ครอบครัวนะคะ ยังอยู่เป็นครอบครัวอยู่ต่อไปนะคะ เช่นนั้นล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาขอเปิดไพ่ใบสุดท้ายให้ค่ะ ขอจักรวาลนะคะ ช่วย ให้คำแนะนำชาวตุลและคู่รักในรอบสัปดาห์นี้หนึ่งใบค่ะ เขาบอกว่า pay attention to the red flags นะคะ the sign are cautioning you นะคะ ก็คือตอนนี้ให้คุณแบบลองดูว่าอะไรที่มันเป็นสัญญาณเตือนนะคะ เป็น ธงแดงเนาะ คือให้ดูอย่างเช่น ทำไมช่วงนี้คุณถึงมีอาการนอนไม่หลับนะคะ เป็นความเครียดที่เกิดจากอะไรกันแน่นะคะ แล้วก็คนที่คุณรู้สึกว่า คนที่ถูกหักหลังแต่ทำไมรู้สึกเบาขึ้นอะไรเงี้ย ไม่หนักเท่าเดิมอะไรเงี้ย เป็นเพราะว่าอะไรนะคะ เป็นเพราะว่ามันมี คำว่าความเป็นไปไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ ทำไมรู้สึกหักหลังแล้วมันสบายใจขึ้นนะอะไรแบบเนี้ย นะคะ ลองดูนะคะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะแม่หมอขอจบคำทำนายของชาวตุลไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ที่จะทำให้อัลกอริทึมของ YouTube ได้กระจายคลิปของแม่หมอไปให้คนอื่นได้เห็นกันมากๆขึ้นนะคะรบกวนกด subscribe ด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่กดนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอได้เปิดคลิปดีๆให้ทุกๆคนในทุกๆวันด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ